สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านทุกคนเลยนะครับ วันนี้ผมก็มีนะครับ พระดีพิธีใหญ่นะครับนะเกจิดังๆนะครับ ทั่ว ประเทศร่วมปลุกเสกนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญไพรีพินาศนะครับ ออกวัดบวรนะครับ ปี 2522 นะครับ <coughs> นะครับ พิธีดีมากนะ เกจิปลุกเสกนะครับ มี เกจิดังๆทั้งนั้นเลยนะครับ พ่อจงพ่อสดพ่อแดงพ่อทิม วัดช้างให้พ่อทิมวัดละหารไร่ด้วยปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้วปู่ฝั้นปู่แหวนพ่อเกษมนะครับปู่นาคด้วยนะครับนะครับออกปี รุ่นนี้นะครับออกปี02 2502พี่จำหน้าดีๆนะครับจำพิมพ์ดีๆนะครับ รุ่นนี้ออกหลายปีมากนะครับ ออกหลายปีอยู่นะครับนี่